สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับ เครื่องยนต์นะครับ Yamaha Nouvo เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ Mio Fino ที่มันเป็นคาบูครับ มันใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกัน แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็น Nouvo เอ็ม เอ็กซ์ อ่ะ หรือ Nouvo Nouvo เอ็ม เอ็กซ์ กับ Nouvo แป๊ะยิ้มอ่ะ ไอตัวยึดโช้คหลังเนี่ย มันจะขยับเข้ามาอยู่ อยู่ข้างหลังตัวระบาย ตัวระบายแรงแรงดันของน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ย Nouvo แป๊ะยิ้ม หรือว่า Nouvo หน้าปลาดุก Nouvo เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ย ไอหูยึดโช้คหลังเนี่ย ตัวล่างเนี่ย มันจะขยับเข้ามาอยู่ตรง หลัง ตัวระบาย อากาศของเฟืองท้ายนะครับ มันจะขยับเข้ามาอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเป็น Mio Fino มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ เครื่องยนต์เนี่ย มันใช้รหัส ห้า วี วี เหมือนกันเลยเนี่ย เห็นไหม นะครับ Mio Fino ทุกรุ่นนะครับ ที่มันเป็นคาบูนะครับ ใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกัน อะไหล่ตัวเดียวกันนะครับ แต่แตกต่างกันที่หูยึดตรงนี้แค่นั้นเอง นะครับ มัดไฟ กล่องไฟ ใช้ร่วมกันได้นะครับ ต่างกันที่สายไฟเมมหลักของตัวรถนะครับ คันนี้นี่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 เป็นรถคันนี้ นี่ นี่ครับ เป็นรถลูกค้ามาจากพระโขนงนะครับ ลูกค้า ติดตามผลงานจากช่อง YouTube ของผมนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น เวฟร้อยนะครับ รอผมซ่อมนะครับ นี่เครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็สปาร์คร้อยสามห้าคันนี้ก็ มาจากจังหวัดไหนไม่รู้ นะครับ ลูกค้าไปประมูลมาจากภาคใต้นะครับ แต่บ้านเขาอยู่แถวบ้านแพ้วนี่แหละ นี่ก็จอดรอเป็นเดือนแล้วนะครับ วันสองวันนี้น่าจะได้ยกเครื่องลง นะครับ เป็นรถหัวขีดนะ ไม่ใช่คาบู นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอยู่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เวฟร้อยยี่สิบห้า ลูกค้ารีวิวนะครับ นี่มาจากขอนแก่นนะครับ แต่คนเจ้าของรถเนี่ยน่าจะอาศัยอยู่แถวๆในกรุงเทพนี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เวฟร้อยยี่สิบห้าเหมือนกันนะครับ ถ้า ผม โทรไปเบิกเงินซื้ออะไรแล้วนะครับ ใครโอนก่อนก็ได้ก่อนครับ ไม่เกี่ยวว่า จอด มาก่อนมาหลังนะครับถ้าโอนเงินมัดจำให้ผมซื้ออะไรก่อนผมก็สามารถทำให้ก่อนได้เลยนะครับเพราะว่า ผมไม่มีเงินทุนเยอะแยะครับ นี่อะไร อะไรคันนี้นะ เนี่ยในในกล่องนี้น่าจะมีหมื่นขึ้นนะครับหลักหมื่นอยู่แล้วแหละ ครับนี่เป็นรถรีวิวเครื่องยนต์ใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องชิ้นส่วนอะไหล่โนโวนี่ครับ เครื่องตัวนี้เป็นของเวฟร้อยยี่สิบห้า เอส คันนี้ นะครับเก็บใส่กล่องแยกไว้อย่างดีเช็คอะไรแล้ว นะครับว่าอะไรเสียไม่เสีย ไปเดี๋ยวเราไปผ่าเครื่องโนโวกัน นะครับ ก่อนที่จะผ่าเครื่องก็ฝากสปอนเซอร์ผมหน่อยนะครับ อยากได้อะไรแท้เหมือนที่ผมประกอบรถเนี่ย ประกอบรถทำคลิปลง YouTube เนี่ยนะครับติดต่อผ่านร้านนี้เลยนะครับ ขายอะไรหลายอย่างครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับติดต่อสอบถามดูได้นะครับนี่ นะครับ ไป นะครับ นี่นะครับถ้าถ้า เพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับมีรถฟีโน่มีโอโนโวเนี่ย จะผ่าเครื่องนะครับ แล้วมันเอาแกนขาตั้งคู่ไม่ออกนะครับ เนี่ย เนี่ยแกนขาตั้งคู่คือตัวนี้นะครับเนี่ยแกนตัวนี้ นะครับ ถ้าเราเคาะแรงนะครับเคาะหนักๆหูแข้งมันก็จะแตกตรงนี้เลย นะครับหูที่ยึดขาตั้งคู่มันจะแตกร้าวมาถึงตรงนี้นะครับ แตกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ถ้าเราตอกถ้าเราเอาแกนขาตั้งคู่ออกไม่ได้เราก็ไม่สามารถผ่าเครื่องได้นะครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ เนี่ย ลูกค้าเอามาให้ผม service ใหม่นะครับ overhaul ระบบเครื่องยนต์ใหม่หมดเลย นะครับเครื่องไม่พังนะครับขับได้ปกตินะครับ แต่ลูกค้าอยาก service อุปกรณ์ภายในมันใหม่หมดนะครับตั้งงบไว้ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาท นะครับ รถพวกนี้มันไม่หมดเยอะครับเพราะว่า ค่าอะไหล่มัน ก็แพงอยู่นะครับแต่ชิ้นส่วนมันไม่เยอะเหมือนรถเกียร์ นะครับ แต่ถ้าคนเข้าใจดูแลรักษามันก็ ใช้ได้ยาวนะแต่มันไม่พังอะไรเลยนะ เนี่ยลูกสูบก็ยังดูดีอยู่นะครับไม่มีรอยนะครับแต่มีรอยไหม้ วาล์วเวิลใช้ได้หมดครับ แต่ลูกค้าอยากให้ผมผ่าเปลี่ยนก้านแล้วก็เปลี่ยนโซ่ราวลิ้นเปลี่ยนลูกปืนข้อเหวี่ยงใหม่ และอีกอย่างหนึ่งคือน้ำมันเครื่องมันรั่วนะครับรั่วออกตรงนี้นะครับ คือรอยกาวมันเสื่อมสภาพนะครับเห็นไหมไป นะครับถ้าเราตอกไม่ออกนะครับผมจะสอนผมจะทำผมจะแนะนำวิธีเอาออกง่ายๆนะครับ นะครับ นี่ครับ ถ้าเรา เนี่ยมันจะมีอยู่สองวิธี นะครับ เนี่ยเห็นไหม ทุกคนเห็นไหม แกนขาตั้งคู่เนี่ย มันจะตอกออกจากฝั่งขวา มาฝั่งซ้ายนะครับ ถ้ามันตอกไม่ออกนะครับ ให้เรา ตั้งเครื่องยนต์ในลักษณะนี้ ตั้งเครื่องยนต์ไว้ในลักษณะนี้นะครับหาอะไรมาลอง นะครับ นี่ครับ ใช้เป็นวิธีการเอาหินเจีย โดยที่ว่าใช้ใบตัดเลสนะ ใบเกียใบตัดบางอะนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดู นี่ให้เราตัด ตัดตรงนี้เลยนะครับ นี่ตัดตรงนี้ออกนะครับ เนี่ยหรือเราจะใช้เลื่อยตัดเหล็กก็ได้ นี่ครับใบเลื่อยตัดเหล็กผมเพิ่งไปซื้อมาเมื่อเช้าเนี่ย นะครับแต่ผมไม่อยากใช้หินเจียตัดนะครับเพราะว่า เราจะ ไม่ให้ต้องการขาตั้งคู่เนี่ย แผลมันใหญ่เกินนะครับผมจะใช้เลื่อยตัดเหล็กตัดออกนะครับ ใช้หินเจียตัดก็ได้ครับ มันจะรวดเร็วทันใจนะครับแต่อันนี้เราจะทำให้ดูแบบสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องมือที่มันทันสมัยนะ อยากทำเองที่บ้านนะครับ สมมติว่าก้านมันพัง โซ่ราวลิ้นมันหย่อนอย่างเงี้ยนะครับรถรุ่นเนี้ยเปลี่ยนโซ่ราวลิ้น ต้องผ่าเครื่องนะครับ ไม่เหมือนคลิกเก่า ไม่เหมือนสกูปปี้ไม่เหมือนคลิกไอนะครับ แข็งมากเลื่อยใบเลื่อยตัวนี้ใช้ดี เห็นไหมมันจะขาดแล้วแป๊บเดียวครับ เราไม่ต้องการเปิดแผลชิ้นงานให้มันใหญ่มากครับ เวลาเชื่อมมันจะได้เชื่อมง่ายๆขาตั้งคู่เราก็ใช้ของเดิมนี่แหละ แนะนำให้ตัดฝั่งซ้ายนะครับ ตัดหูขาตั้งคู่ฝั่งซ้ายนะอย่าไปตัดฝั่งขวา นะครับ นี่เห็นไหม เนี่ยครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เนี่ยให้เราตัด หู หูขาตั้งคู่เนี่ยฝั่งซ้ายของเครื่องยนต์ นะครับ ถ้าฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นฝั่งจานไฟ นะครับตัดเหมือนที่ผมพาตัดเนี่ยนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็ หงายเครื่องยนต์ขึ้นอย่างนี้ นี่ครับ เนี่ย ตอนนี้มันยังต่อออกจากกันไม่ได้นะ มันยังต่อออกจากกันไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องแยก แกนขาตั้งคู่เนี่ยมันจะสอดผ่าน ปอกข้างในนี้เข้าไปนะครับเนี่ยตอกไม่ได้ ถ้าตอกเนี่ยบางทีเนี่ยตรงนี้ขาดออกเลยนะครับ ตัวหูตัวนี้ฉีกออกหมดเลยนะครับ วิธีเอาออก วิธี เนี่ยเราจะผมเอาขาตั้งคู่ออกแล้วใช่ไหม บางคันขาตั้งคู่มันผุนะครับก็ตัดเหมือนที่ผมพาตัดนี่แหละ นะครับ อาจจะพูดไปวกไปวนมานะ ทีนี้นะครับ ถ้าเราไม่ตัดตรงกลางเนี่ย เราก็ไม่สามารถเอาเครื่องยนต์เอา แข้งเนี่ยที่มันประกบกันอยู่ออกจากกันได้เพราะว่าแกนเนี่ย แกนขาตั้งคู่ทั้งสองข้างเนี่ยมันจะมีมันจะมีปลอกเหล็กสวมอยู่ข้างใน นะครับ ให้เราเอาใบตัดเหล็ก ตัดแอนแอนแอนตรงนี้ก็ได้ นะครับหรือว่าเราจะใช้เลื่อยตัดเหล็กตัดเหมือนที่ผมตัดเมื่อกี้ก็ได้ นะครับ เนี่ยครับผมไม่ต้องการเปิดแผลให้มันใหญ่ผมก็จะใช้เลื่อย ค่อยๆตัดนะครับตัดลงไปเลย นะครับเพราะว่า เครื่องยนต์ที่มันจะประกบกันอยู่เนี่ยมันจะอยู่ใต้ล่างนะครับ ถึงแกนเหล็กแล้วนะครับถึงแกนขาตั้งคู่แล้วแป๊บเดียวก็ขาด เรา จะเอาแกนออกก็ได้ไม่เอาแกนออกก็ได้เวลาเราประกอบกับเราก็เชื่อมเหมือนเดิม นะครับถ้าอัดไฮดรอลิกออกมันก็มีเสี่ยง เสี่ยงโอกาสที่จะแข้งแตกเหมือนกันนะครับเราต้องใช้แก๊สเผา ให้มันแดงแล้วก็ค่อยๆตอกออกครับ แต่ทำวิธีเนี้ย ง่ายที่สุดแล้วก็เสียหายน้อยมากที่สุดเวลาเราเชื่อมเวลาเรา จะประกอบกับเราก็ นำขาตั้งคู่มาสวมไว้อย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยเราก็เชื่อม เชื่อมรอยเชื่อมที่เราตัดออกเนี่ยเข้าหากัน นะครับ ขาตั้งคู่จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม นะครับเราจะซ่อมเที่ยวต่อไปเราก็ตัดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ไม่จำเป็นเว้นถ้าจากตัวนี้มันจะขาดออกหรือว่ามัน เสียหายนะครับ ตัดไปเรื่อย ถ้าถ้าขาขาตั้งคู่ติดจะไม่สามารถผ่าเครื่องได้ ต้องตัดเหมือนที่ผมพาตัดอะ เสร็จแล้วครับ ขาดออกจากกันแล้ว นะครับทีนี้ผมก็จะ พาทุกคนผ่าเครื่องได้เลยนะครับ นี่ครับ ถอดน็อตสามตัวนี้ออก นี่ครับ แข็งใช้ได้เรื่องอยู่นะใบเลื่อยยี่ห้อนี้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้มันใบมันเห็นแล้วเอาให้เห็นแล้วเมื่อกี้เนี่ย มีโอฟีโน่ถ้าผ่านการใช้งานมานานๆนะครับ เครื่องยนต์มันจะชอบรั่วตรงนี้นะครับ ชอบรั่วใต้ไดสตาร์ทเพราะว่า รถพวกนี้มันก็อายุสิบปีขึ้นแล้วนะ กาวมันหมดสภาพครับ แผงกลางรถพวกนี้ไม่มีโปรเกนนะ แล้วก็ ใส่น็อต ขึ้นเข้าไป ตัวยาวที่เราถอดออกแล้วก็ ใช้เหล็กงัดยางตี เพื่อที่จะ เอาฝาครอบตัวนี้ด้วยออกให้ได้ ผมจับมือทำเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่เป็น เป็นงานผม ถ้าเข้าใจง่ายก็สามารถทำตามได้เลย วิธีนี้ดีที่สุดครับนี่ นี่เปิดฝาสามเหลี่ยมนี้ออกนะครับ ในฝาสามเหลี่ยมนี้ก็จะมีอุปกรณ์อยู่สองอย่างหนึ่ง ซีลจานไฟนะครับ เนี่ย เริ่มแข็งตัวแล้วนะครับเนี่ยโอลิงจานไฟ อยู่ใต้นี้ก็จะมี ในนี้ก็ไอ้นี่คือปั๊มน้ำมันเครื่อง เห็นไหมกล้องเห็นหรือเปล่าไม่รู้นี่ปั๊มน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ทีนี้ผมก็จะเอาเครื่องออกจากกัน ก่อนที่จะเอาเครื่องออกจากกันผมก็ ต้องเอาอะไรออกก่อนครับ ต้องเอาฝาปิด เออต้องเอา ปั๊มน้ำมันเครื่องออกก่อนนะครับ เวฟร้อยยี่สิบห้าคันนี้ลูกค้าเขาโอนตังมาให้ผม ซื้ออะไรบางส่วนแล้วแหละแต่ว่าเพลาข้อเหวี่ยงอะ ฝั่งฝั่งซ้ายอ่ะ มันไอ้นี่มานะครับ ก็เลยยังไม่ทำอะไรไม่ได้นะครับ รอสั่งเพลาข้อเหวี่ยงอยู่นะครับ ของเข้าเย็นวันนี้แหละ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้เอาอะไรมาล้างประกอบ ต้องดูว่าคันนี้กับคันสีเทาอันไหนจะหมดเยอะกว่ากัน นะ น็อตจะมีอยู่กี่ตัวเดี๋ยวผมไขก่อนเดี๋ยวจะนับให้ดูว่า น็อตล็อกแท้งยามาฮ่า ฟีโน่มีโอโนโวเนี่ยมีกี่ตัว ครับ เนี่ย ถ้าเราจะผ่าเครื่องเราต้องเอาปั๊มน้ำมันเครื่องออกก่อนนะครับไม่งั้นเราจะถอดน็อตตัวนี้ไม่ได้ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีน็อตตัวนึงอยู่ตรงนี้เบอร์แปด หมดแล้วนะครับทีนี้ผมจะนับน็อตให้ดูนะว่ามีกี่ตัว นะครับ น็อตล็อกเครื่องยนต์ฟีโน่นะครับจะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปด เก้าตัวนะครับน็อตแทงกลางฟีโน่มีโอโนโวนะครับ เก้าตัวอันนี้อ่านับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบตัวกับนี่ครับ สิบตัวกับที่มันล็อกตรงนี้นะครับนี่ สิบตัวกับมันล็อกตรงนี้พอดีน็อตล็อกแทงกลางมีสิบตัว นะครับเพราะเมื่อกี้ผมเอาออก สิบเอ็ดตัวครับสิบเอ็ดตัวตัวหนึ่งล็อกตรงนี้ตัวหนึ่งล็อกตรงนี้สิบเอ็ดตัว นะครับเพราะว่ามันล็อกโอลิโอลิง ฝาครอบโอลิงจานไฟด้วยสองตัว ครับ เราก็จะผ่าเครื่องออกเลย เอ หูขาตั้งคู่มันก็ขาดแล้วนะ ขาดแล้ว อย่ามาด่ามาว่าผมนะครับเพราะว่า เราใช้ค้อนยางหรือค้อนปีนค้อนอะไรก็แล้วแต่ ที่มันเกี่ยวกับ ไม่ทำให้ชิ้นงานเสียหายอ่ะบางทีมันเคาะไม่ออกครับ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย พวกบางทีมันติดบูทแข้งกงแข้งกลางเนี่ยเนี่ย ขี้เกลือมันขึ้นบางทีเราก็ต้องตอกเสียงดังหน่อยนะครับ จะแตกไม่แตกมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์คนตีเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมผมตัดออกนะครับ เวลาเราประกอบกับเราก็ประกอบกลับได้เลย นะครับเวลานั้นเราก็เชื่อมใส่เรียบร้อยนะครับเนี่ย ผ่าออกแล้วนะครับ ใครเจอปัญหาที่มีโอฟีโน่โนโวนะครับ จะผ่าเครื่อง นะครับแต่ขาตั้งคู่ตอกไม่ออกนะครับ คลิปนี้น่าจะ เป็นคำตอบให้ ทุกคน ได้อยู่ไม่น้อยก็มากนะครับสำหรับการที่เรา จะผ่าเครื่องรถพวกนี้แต่เราไม่สามารถเอาแกนขาตั้งคู่ออกได้ก็ตัดเลย นะครับเพราะเพราะเราตัดยังไงมันก็ไม่ถึงตัวนี้หรอก นะครับตัดลงมาหน่อยเดียวนะครับแกนมันก็จะขาดเราสามารถ ผ่าเครื่องออกได้เลยนะครับ หวังว่าจะเป็นแนวทาง ให้มือใหม่หรือว่ามือเก่า ที่ไม่อยากให้ ที่ไม่อยากตอกเครื่องยนต์ลูกค้าอย่างรุนแรงนะครับคลิปนี้ก็ น่าจะตอบ คำถาม ให้ได้ไม่น้อยก็มากสำหรับคนที่ จะผ่าเครื่องรถพวกนี้แต่ว่า มันติดปัญหาอยู่ที่แกนตัวนี้เอาไม่ออกก็ทำเหมือนที่ผมพาทำนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ช่องวีระพลการช่างออนไลน์ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าผมพูดมากเกินไป ดูไร้สาระก็ขอโทษขออภัยนะครับแต่ มันมีองค์ความรู้ซ่อนอยู่ข้างในนะครับส่วนคันนี้ก็ เดี๋ยวตรวจชิ้นงานให้เรียบร้อยนะครับก็ เบิกเงินมัดจำซื้อของครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม